ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับพบพ้อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับพี่น้องนะครับนะสำหรับมื้อนี้นะครับกับบ่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องนะครับนะเป็นเมนูบ้านๆบ้านคักบ้านแน่ครับผมนะครับเมนูแรก ส้มผักเสียน นะ แต่ว่าขาดอย่างหนึ่งพี่น้องขาดปิ้งปลานะถ้ามีปิ้งปลามากับส้มผักเสี้ยนเนี่ยบุ้ยเบิดเมืองครับผม นะแล้วก็อันนี้ กำลังจะเข้าฤดูกาลมันพี่น้องนะครับเป็น หมกไข่มดแดงครับผมนะหน้าหมกไข่นี่ สองหมกนะครับแต่ว่าไข่มันยังบ่ค่อยตึงพี่น้องยังเป็นไข่ฝาอยู่นะครับนอกจากทาให้ใบไม้โป่งเขียวอีกอย่างน้อยนะครับแล้วก็ได้เป็นต้มปลานี่ผมซื้อมานะครับนี่ อ่ะต้มปลาซื้อมาไว้นะครับตั้งแต่มื้อเช้านี่แต่บ่ได้กินยากงานพี่น้องนะครับนะแล้วก็ได้เป็นบักกล้วยครับผม <laughs> วางประถาดคือปอปานนั่น บักกล้วยเพิ่นใส่บาตรนะพี่น้องเนาะอ่ะก็บ่ต้องเอียงมากมายหรอกพี่น้องมา โอ้ขาดเจียว ขาดเจียวกับปิ้งปลานะครับข้าวเหนียวคือโก้ผม โอ้แซ่บๆไปเลยครับผมมา เอาอย่างก่อน โอ้เข่ากันห่อนเนี่ยนะ อืม เบิดเมืองแล้วกินส้มผักเสี้ยนนี่พี่น้องเอ้ย ทำไม่แย่เลยครับผม ต้มปลาคอ ขึ้นอยาก <laughs> ซื้อไว้ในมือเสานี่บุตร กลัวกันกลัวจะได้กินพี่น้องเอ้ยจนเย็นเบิดได้เอามาอุ่นไหม ส้มผักเสี้ยนก็เฮ็ดเองนะ หน้าขั้นให้ครับผม คำนี้แง่เลยผมเต็มซ้อน อืม กำลังพอดีนะครับถ้ามีปิ้งปลาจ้ำแจ่วนี่วะความแซ่บนี่เบิดเท่านั้นไข่มดแดงกับหน้าเพิ่นไปแง่มาครับผมอืมเรามักหาแบบนี้แหละแง่สุดๆพี่น้องบรรยากาศลมเย็นวื้อๆก็ผมโอ้แซ่บ ก็บอกเขากันแล้วนะกินกับต้มปลาแต่ว่าถามว่าแซ่บป่ะแซ่บคนละแบบครับผม อืม พอแล้วพี่น้องเขา คือก็แล้วนะ มันต้องกินเพื่อน้ำเพื่อในครับผม โอ้ส้มผักเสี้ยนกับแซ่บปะนี่แม่ ความแซ่บก็เบิดเท่านั้นแล้วพี่น้อง ต้มปลากระแซ่บ นะ เนี่ยมากินกับอันเนี้ย กินกับส้มผัก โอ้อำลำ โอ้ สองมก อืม ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้อง มันซ่อนอยู่ในใบอันบักหูด ต้มปลากระเบิด เออ เหลือแต่อันก้างมัน สะใจแห้งเลย บรรยากาศเที่ยงๆลมเย็นวื้อๆคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศคอกไก่ครับผม เออ ข้อผมที่มานั่งอยู่นี่มันห่ม ไม่เป็นดอก แต่ว่ามันเป็นคอกไก่ที่ยังไม่มีไก่มามาอยู่นะครับนะ ถ้ามีไก่มาอยู่คงไม่ไหวอะให้หลาย โอ้ ขอท่าพี่น้อง ป้าตัว เอาพี่น้องเอาละนะครับนะนั่นคือก็แล้วนะครับน่าสำหรับวันนี้ก็เป็นเมนูบ้านๆพี่น้องนะครับนะซึ่ง หากินได้ทั่วไปนะครับแต่ว่าหาหากินยากเนี่ยกับเมนูนี่แหละนะครับเป็นเมนูไข่มดแดงพี่น้องนะครับผม โอ้ลืมกินกล้วยพี่น้อง <laughs> ส่วนกล้วยก็เด้อนะผมออกมาผมอยากไหมผมขึ้นอยาก อืม กล้วยไข่มันหอม ผู้ใดว่าอัน เปรียบเทียบสุภาษิตที่ว่า ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะผมว่ามันบ่ง่ายนะพี่น้องนะครับผู้ใดว่าปอกกล้วยเข้าปากง่ายนี่ มาเถียงผมได้เลยนะมันบ่ได้ง่ายนะครับ อ่ะพี่น้องมึงเนาะ มันจะมีสองทางนะทางนี้ทางขวนมันทางนี้ทางปลายมันเนี่ย ถ้าปอกทางเนี่ย นะถ้าปอกทางนี้นะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม นะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่น้องมึงไว้นะ อืม แบบนี้ ถ้าปอกทางนี้ นี่ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ <laughs> มันก็ง่ายอยู่แต่ละพี่น้อง <laughs> เอานะครับ สุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าต้องอย่างมากมายเลยพี่น้องนะครับนะสำหรับคลิปนี้พี่จ้าจะขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละแล้วกลับมาพบพบพ่อกับผมนะฮะในมือต่อไปคือเขาว่าพี่จ้าจะมีเมนูอย่างมา นำเสนอให้พี่น้องในเมืองได้รับชมได้ติดตามกันนะครับนะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เขามาติดตามกันทุกบ่องทุกบอลนะครับนะขอบคุณหลายๆผู้ที่เขามาคอมเมนต์ทักทายกันปราศัยกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะติได้ด่าได้นะครับแต่ว่าขอบอกๆก็แล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับผม
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor. Dalila.